ทุกคนเราเจอร้านกาแฟวิวสวยๆ น่ารักน่ารักอะมีมุมถ่ายรูปเก๋ๆด้วย ชื่อว่ามิโยนะคะ Cafe and Restaurant จะดูด้านใน จะมีแบบหลากหลายเมนูมาก เราสั่งกาแฟไป ดูเลยดูนี้ อืม ตรงนี้ก็คือนั่งถ่ายรูปได้เก๋ๆอย่างนี้นะคะนี่ นะ
นี่
และ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งนี่ เดี๋ยวของเราได้ละ ข้างนอกก็วิวประมาณนี้เลยที่นั่งน่ารักมาก
นี่ตรงนี้เนี่ยนี่
นี่ตรงนี้ละนี่นี่ก็ได้ เชือก เดี๋ยวไปหยิบกาแฟก่อน ไปปิดตัดไปเดี๋ยวหนูไปหยิบกาแฟ นั่งไหน นั่งนี้ป่ะหรือว่ามุมเนี้ยหรอ
เออนั่งนั่งก็ได้
มุมนี้มันติด